ทองหมาวัดสีน้ำตาลแดง ขนฟู ดูเชื่องช้า ไม่เคยคิดว่าในตัวมันจะซ่อนความลับอันน่าทึ่งเอาไว้ คืนหนึ่ง หลังตะเกียงในกุฏิพระสั่นไหว ลมหนาวพัดพาความเย็นยะเยือกเข้ามาพร้อมเงาร่างดำทะมึน ที่ย่องเข้ามาหมายขโมยพระพุทธรูปโบราณ ทองลุกขึ้นยืน ดวงตาฉายแววกร้าว สัญชาตญาณนักสู้ตื่นขึ้นมา มันไม่ปล่อยให้ของศักดิ์สิทธิ์ถูกลบหลู่ จู่ๆ ร่างของทองก็เริ่มเปล่งแสงสีทองอำพัน ลำแสงพุ่งกระจายออกไปรอบทิศ สร้างพายุพลังงานอันมหาศาล เงาวิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อพบว่ากำลังเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ทองคำรามเสียงดัง ก้าวเข้าใส่เหล่ามารร้ายด้วยความเร็วเหนือแสง มันกระโดด ฟาด กัด ด้วยพลังที่มองไม่เห็น สร้างความตกตะลึงให้กับเหล่าวิญญาณร้ายที่เข้ามา จากสุนัขวัดธรรมดา กลับกลายเป็นนักรบผู้ทรงอำนาจที่มองเห็นได้ยากยิ่ง พลังอันบริสุทธิ์ของทองขับไล่วิญญาณร้ายให้ล่าถอยไปจนหมดสิ้น เมื่อแสงสีทองจางหายไป ทองกลับมาเป็นสุนัขวัดตัวเดิม นั่งเฝ้าพระพุทธรูปโบราณอย่างสงบ ท่ามกลางความงุนงงและซาบซึ้งใจของเหล่าพระสงฆ์ผู้ที่ได้เห็นปาฏิหาริย์อันน่าทึ่งของเจ้าทอง สุนัขวัดธรรมดาที่ไม่ธรรมดา